สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม Cabal Mobile นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการอัพ stat นะครับหรือว่าการอัพค่า str int แล้วก็ dex สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเกม Cabal นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้มานานนะครับก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังละกันนะครับในช่วงแรกๆนะครับที่เราทำ quest เราได้ point มาเลเวลละ5นะครับวิธีการก็คือให้เรากดอัพ auto ไปก่อนก็คือกดคำว่าแนะนำแล้วกดยืนยันไปเลยในช่วงแรกเนี่ย point จะไม่เหลือนะในช่วงแรกเลเวล1ถึงประมาณเวล20 30เนี่ย point จะไม่เหลือแต่ทีนี้พอเลเวลประมาณสัก30 40 50เนี่ย point จะเริ่มเหลือแล้วมือใหม่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้ว point ที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปอัพอะไรดีนะครับผมต้องแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆ point เหลือตอนเลเวลน้อยๆเอาสัก40 50ละกันนะครับให้เพื่อนๆไปดูชุดในอนาคตที่เพื่อนๆจะใส่ซะสมมติว่าผมเล่นอาชีพ FA ตัวเนี้ยสมมติว่าตัวละครของผมณขณะนั้นเลเวลประมาณสัก 30-40 ละกันนะครับ ผมก็จะไปดูชุดในอนาคตว่าไอ้ชุดที่ผมจะใส่ในอนาคตเนี่ย stat เนี่ยที่ต้องการมันต้องการเท่าไหร่นะครับสมมติว่าผมจะซื้อเสื้อสักตัวละกันอ่ะเป็นเสื้อถ้าสมมติว่าตอนนั้นผมเลเวลสัก 40นะ ผมจะมาดูเสื้อ G7 ก่อนว่าไอ้เสื้อ Shadow Titanium G7 เนี่ยมันต้องการ stat เท่าไหร่นะครับผมก็จะมาคลิกดูว่าไอเนี่ยนะเสื้อตัวเนี้ย STR ที่ต้องการคือ 71 INT ที่ต้องการคือ 178 แล้วก็ Dex ที่ต้องการคือ 143 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมาอัพไอ้พวกนี้รอไว้อันนี้นะครับก็คือวิธีการจัดการกับ point ที่เหลือในช่วงเลเวลต้นๆย้ำว่า point ที่เหลือนะเพื่อนๆจะต้องอัพ auto ไปก่อนนะครับอัพตามคำแนะนำไปก่อนถ้าเหลือแล้วค่อยมาทำแบบนี้อันนี้คือวิธีการแรกและต่อไปนะครับในช่วงที่เพื่อนๆเลเวลขึ้นมาสูงๆแล้วเพื่อนๆเลเวลสักเลเวล 70-80 อ่ะผมบอกว่าให้ไปอัพ stat ตามชุดที่จะใส่ในอนาคตใช่ไหมสมมติว่าเพื่อนๆอัพเต็มแล้วอัพตาม stat ที่ชุดอยากได้เลยอะแล้วนี้พอยังเหลืออีกให้ทำยังไงนะครับถ้าทำตามกรณีเมื่อกี้ไปแล้วพอยังเหลือนะครับทีนี้ผมจะขอแยกเป็นอาชีพอาชีพละกันสำหรับสายเวทนะครับผมจะขอแยกเป็นสายเวทกับสายดาบนะสายเวทมีอาชีพ Wizard นะครับ Force Archer แล้วก็ Force Gunner เนี่ยสามอาชีพเนี้ยให้อัพ INT ยาวๆเลยนะครับเพราะว่า stat หลักของ 3 อาชีพเนี้ยของสายเวทเนี่ยจะเป็นค่า INT เพราะว่าเวลาเราอัพค่า INT ของสายเวทเนี่ยจะได้ค่า Magic Attack ออกมานะครับอย่าไปอัพใส่ STR เพื่อที่จะหวังถึกอย่าไปอัพใส่ Dex เพื่อที่จะหวังหลบนะครับมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแต้มเหลือจากกรณีที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ให้ไปอัพ INT ยาวๆได้เลยอันนี้คือสำหรับ 3 อาชีพนี้และต่อไปนะครับสำหรับสายดาบก็คือจะเหมือนกันกับกรณีเมื่อกี้ถ้าเลเวลถึงประมาณ 70-80 แล้ว point มันเหลือเยอะๆนะครับให้ทำการอัพตามสายตัวเองสายดาบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับก็คือสายดาบที่อัพได้แค่ STR นะครับจะให้ค่า Attack และสายดาบที่อัพได้ทั้ง STR แล้วก็ Dex นะครับสายดาบที่อัพค่า STR แล้วได้ค่า Attack มีอยู่3อาชีพด้วยกันก็คือมี Warrior มี Force Shielder แล้วก็มี Gladiator นะครับ3อาชีพนี้ไม่ต้องไปอัพ Dex เพราะว่าการอัพ Dex 3อาชีพนี้จะไม่ได้ค่า Attack นะครับแต่ว่าจะมีสายดาบอยู่2อาชีพนะครับที่สามารถเล่นได้2สายก็คือเป็น Blader แล้วก็ Force Blader สองอาชีพนี้นะครับเวลาเราอัพ stat ไปที่ STR แล้วก็อัพ stat ไปที่ Dex จะได้ค่า Attack ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับจึงทำให้ Blader แล้วก็ Force Blader เนี่ยเราสามารถเล่นได้ 2 สายนะครับไหนๆก็พูดมาถึงไอ้เล่นได้ 2 สายแล้ว ผมจะพูดถึงไอ้ 2 อาชีพนี้ละกัน Blader กับ Force Blader นะครับ Blader เนี่ยถ้าเราเล่นสาย STR หมายความว่าเราอัพ Int กับ Dex แค่พอใส่ชุดนอกนั้นลง STR นะครับสำหรับกรณีนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง การอัพ STR นะครับ จะเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มค่า Damage Reduction ทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าการอัพ Dex นะครับ จะเพิ่มไปที่การหลบหลีก แล้วก็อัตราการตีที่แม่นยำ ถ้าเราเล่น Blader หรือว่า Force Blader ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราลง war เป็นประจำนะครับ ผมก็แนะนำให้อัพไปทาง STR มากกว่า เพราะว่าในการลง war นะครับ เลือดแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ลง war เลย ลงแต่ดันอย่างเดียว อันนี้ผมเชียร์ไปทางอัพ Dex มากกว่า เพราะว่าการอัพ Dex เนี่ยจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็เพิ่มอัตราการแม่นยำในการตีนะครับทำให้เวลาลงดันเนี่ยมอนเนี่ยตีเราแทบจะไม่โดนเลย แล้วก็เวลาเราตี monster ก็จะมีความแม่นยำมากด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลงทั้ง war ลงทั้งดันล่ะทำไง ถ้าถามผมอ่ะผมเชียร์ไปทาง STR มากกว่า เพราะว่า STR นะครับลง war เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับในลงดันเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะว่ามันก็เพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกัน แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นสายมุดดันลงดันอย่างเดียวเลย ผมก็เชียร์เป็นสาย Dex นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ในการอัพ STR Int แล้วก็ Dex สำหรับมือใหม่นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย